สวัสดีครับวันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันอังคารประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูเรื่องการงานการเงินและความรักของคนที่เกิดวันอังคาร ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันอังคารเป็นไพ่พระสังฆราช หมายถึงการปฏิบัติตามกฎและนโยบายขององค์กร การทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีโครงสร้างและระเบียบแบบแผน การทำงานร่วมกับผู้อื่น ในกรอบที่มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจน อาจจะเป็นการทำงานในหน่วยงานราชการหรือองค์กรที่มีระบบ การจัดการอย่างเข้มงวด ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงการที่ได้เรียนรู้และการพัฒนาตนเองจากผู้ที่มีประสบการณ์ และความรู้ เช่น การมีผู้ให้คำปรึกษาหรือผู้ฝึกสอน ครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารก็จะมีคน ที่มีประสบการณ์ ในเรื่องของ ความรู้ในเรื่องของงานจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในเรื่องของงานไม่มีปัญหาอะไรในสัปดาห์นี้ ส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันอังคาร เป็นไพ่วงล้อแห่งโชคชะตา กำลังจะหมุนไป เป็นลักษณะกลับหัว จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สร้างความไม่แน่นอนทางด้าน การเงิน ด้วยไพ่เดียวๆแบบ กลับหัวอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จึงอาจจะหมายถึงปัญหาทางด้านการเงินที่ขาดทุน ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุน ควรเตรียมแผนป้องกันการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น สำหรับสัปดาห์นี้ในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันอังคารไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ ระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วย ส่วนในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคารเป็นไพ่อัศวินดาบ ไพ่ใบนี้จะไม่ค่อยเน้นในเรื่องความรักที่หวานนัก แต่จะเน้น ไปในเรื่องของการลุยและต่อสู้ทางด้านความคิดการแก้ปัญหา ซึ่งเป็นจุดเด่นของไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้จะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีความพร้อมลุยฝ่าฟัน แม้มีอุปสรรคเข้ามาพร้อมที่จะลุย กันไปข้างหน้า หรือหากเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหามาก่อน มีเรื่องไม่เข้าใจกันก็อาจจะหมายถึงว่าการที่มีการถกเถียงและทะเลาะกัน เพื่อให้ได้ความชัดเจน กันทั้งสองฝ่าย อันนี้เป็นเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคาร พร้อมลุยนะครับ พร้อมลุยไปข้างหน้า และพร้อมที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันอังคาร ส่วนในเรื่องคำแนะนำของไพ่ เป็นไพ่หนึ่งถ้วยกลับหัว สิ่งที่เราคาดหวังอาจจะไม่ได้เป็นดังที่เราคิด ต้องเตรียมรับมือและมองหาโลกในความเป็นจริงมากขึ้น เพราะเราอาจจะมองที่อารมณ์และความรู้สึกมากเกินไป ควรมองข้อดีและข้อเสียในสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ สำหรับคำแนะนำของไพ่นะครับ ก็ ควรเตรียมรับมือ ในเรื่องต่างๆเอาไว้ให้ดีนะครับ มองโลกปัจจุบัน ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง ต่อมของเหลวเลือดทางเดินปัสสาวะสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับธาตุน้ำ ที่อาจจะมีการหลุดรั่วตาม ภาพ ที่มีน้ำไหลออกมาแต่ต้องดูถึงองค์ประกอบความหมายอื่นๆถึงความรุนแรงอีกทีนะครับ ก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพด้วย ในเรื่องของ ทางเดินปัสสาวะ จะมีปัญหา อันนี้เป็นการทำนายของคนที่เกิดวันอังคารประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการดูดวงแบบรวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใด อาจารย์หน่องดู ไพ่และทำนายไพ่ยิปซี ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกท่านนะครับ เดินทางไปกลับปลอดภัย ขอบคุณครับ